เฮ อา จากนาและเมื่อเวลาเย็นๆเป่าคุยและพาเจ้าดุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามกันนา ใจบางก็ได้นวลเนื้อตา เดินน้องเดินเลย
เขาก็อย่าซ้อ นะครับซ้อกันดำหน้า คนละวันซ้องวันนะครับก็อย่าซ้อกันสนุกนะครับแต่แรกนะครับ เอาบางคนก็ท่านนะครับก็บางรุ่นก็ไม่ท่าน นะครับแต่การทำหน้า ดำแต่ก่อนนะครับ ก็ชาวนานะครับเป็นครัวใหญ่ของโลกนะครับเพราะชาวนาถ้าไม่มีชาวนานะครับเราก็ไม่มีข้าวกิน นะครับเพราะประเทศไทยเรา นะส่วนมากเป็นชาวนาแต่ส่วนมากนะครับพอเราไม่ได้กินกระด้มปัง <laughs> นะครับเรากินข้าว ฉะนั้นวันนะครับ เขาจ่ายควายคุ้งนะครับเขาลอมก็เวียนเวียนก็เป็นเสือกเขาอยากเอาเวียนควายแต่เด็กนะครับเขาไม่ได้ใช้ นะครับผมก็เคยทำด้วยนะครับแต่เด็กเวียนควาย เราไม่มีเสือกก็จ่ายควายเวียนเอา นะครับอ่าจ่ายควายเวียนเมื่อที่น้องพักบุงแต่เด็กนะครับบ้านน้องหน้าครับเคยเวียนควายแล้ว เสือกตรงนี้ด้วยนะครับอ่าดำวันนี้เรามาสาธิตกันท้องบิงนะครับ ท้องบิงประมาณ สักครึ่งรายนะครับที่ว่าครึ่งราย นะครับ อ่าข้อมีดด้วยนะครับข้อมีดตัดกลาเล่นด้วยครับ รักซ่องคือปากหวา นะครับเพื่อให้มันแตกยอดเร็ว นะครับแต่ก็ออกรากเร็วนะครับผมมันจะพอแตกยอดนะครับรากมันจะเรามาอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเก็บ นะครับมาเก็บต้องใจแก้อ่าแล้วก็พวกเลี้ยง นะครับ นะครับวันเก็บนี้ นะครับถึงลำรวยคือก็ไม่มีข้าวกินนะครับต้องมาจากชาวนามาจากหลักยามาจากคนดี จนจน นะ ได้ทำนาเย็นนะครับ อ่า นี่มาไม่ต้องคนมันไม่ต้องโทษที่ <laughs> นี่คือวิธีการสนุกสนุกนะครับเรามาสาธิตในการทำ นะครับเสร็จแล้วขอดอกวิทย์พิษตอนใกล้ดำเร็วแต่เพื่อน เลยนะครับ นะครับ นี่ครับคือการสาธิตในการดำนานะครับอ่า ในการสาธิตการดำนานะครับแต่ก่อนมานะครับ นี่กับชาวนาก็ทำแบบนี้นะครับรุ่นปู่รุ่นยารุ่นล้านของเรา นะครับทำมาแบบนี้ตลอด นะครับจนมาปัจจุบันนะครับปัจจุบันนี้เราจะไม่เห็นคนทำนาแล้วนะครับอ๋อและทีมงานนะครับอะไรจัด เป็นทำเป็นแตงราติดนะครับให้ได้ลูกหลานให้พี่น้องนะครับก็อย่าย้อนย้อนยุคนะครับอดีตย้อนอดีต นะครับ ย้อนอดีต ว่าครั้งหนึ่งเรา ในพ่อแม่ตายายของเรานะครับผู้ใหญ่
เลิกแบ่งกันกันเถอะนะ ลืม ลง ลืมสัญญา ตายา
อะไรนะ
ไม่พอพอจะว่ายังไง น้องจะผูกคอตายถ้าพี่ไปขอน้องจริงจริง หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง ไปลงไปดู